ประโยคที่ใช้ในธนาคาร
ตอนที่สาม ปิดบัญชี ในภาษาจีน
销户。
ปิดบัญชี
我想销户。
ฉันอยากปิดบัญชี
这个账户我不需要了。
บัญชีนี้ฉันไม่ใช้แล้ว
账户里还有余额吗？
ในบัญชียังมียอดเงินคงเหลือไหม
账户里还有一千泰铢的余额。
ในบัญชียังมียอดคงเหลือ หนึ่งพัน บาท
这个账户里没有余额了。
ในบัญชีนี้ไม่มียอดคงเหลือแล้ว
请填写一下表格。
รบกวนช่วยกรอกแบบฟอร์มด้วย
请给我您的身份证。
ขอบัตรประจำตัวประชาชนด้วยค่ะ
用护照可以吗？
ใช้พาสปอร์ตได้ไหมคะ
可以用护照。
สามารถใช้พาสปอร์ตได้ค่ะ คำศัพท์น่ารู้
身份证。
บัตรประชาชน
护照。
พาสปอร์ต
填写。
กรอก
表格。
แบบฟอร์ม
余额。
ยอดเงินคงเหลือ ยอดคงเหลือ